เวอร์แพนแลนสไลด์ซับล่าสุดใหม่ละลายไวกว่าเดิม ชาวสวนชาวนาชาวไร่บอกใช้แล้วถูกใจดอกผลใหญ่เหลือเกิน พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์ผลผลิตมากมี แถมปลอดภัยเหลือเกิน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่นวัตกรรมที่ใช้ไรกว่าเดิมครับซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตรครับวันนี้เรามาดูทุเรียนที่หมู่สามตำบลอรัญคามวารีนะครับอำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่นี่ครับเจ้าของสวนเขานะครับมีเนื้อที่ในการปลูกถึงหนึ่งร้อยแปดสิบไร่ในทุเรียน สามพัน ต้นนะครับมีอายุตั้งแต่ปีครึ่งสามปีแปดปีมีเก้าปีมีแล้วก็ที่สำคัญครับเขาเริ่มใช้นวัตกรรมใหม่เนี่ยเมื่อมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วเขาก็บอกว่าโอ้โหใบเขียวสวยที่สำคัญดอกออกมาเยอะและที่สำคัญกว่านั้นอีกครับผลออกมาจำนวนมากที่เรียกกันว่าดกทีเดียวพอออกอย่างนี้ครับดกอย่างนี้แล้วก็ได้น้ำหนักลูกมากน้ำหนักตามใจของที่ลงต้องการเลยคือสองกิโลสามกิโลสี่กิโลเรียกว่าเหมาะแก่การที่จะค้าขายและได้กำไรทีเดียวเป็นอย่างไรนั้นครับมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่กับที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์และเจ้าของสวนครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เจ้าของสวนเขาแหม ยิ้มต้อนรับนะครับผู้มีเกียรติที่เคารพบอกชื่อเสียงเรียงนามซะด้วยครับผม
อ่าชื่อวิสารปานเพชรครับ โกไข่นะครับ
โกไข่นั้นผมขออนุญาตเรียกโกไข่นะครับ
ครับครับ
และอีกท่านหนึ่งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอนวัตกรรมใหม่ช่วยบอกชื่อเสียงเรียงนามด้วยครับ
ชื่อนายสราวุธอภิบาลครูเป็นครูเกษียณครับ
ครับมีชื่อว่าชื่อเล่นว่า
ชื่อชื่อเล่นว่าครูมิ้นครับ
ครูมินแต่แถวบ้านทั่วไปก็เรียกว่าโกมินครูมินก็ว่าถูกไหมครับต้องขออนุญาตเรียกว่าครูมินครูมินครับเหตุอันใดถึงพาผมมายังสวนทุเรียนแห่งนี้ครับ
ใช่ครับ แปลงนี้เป็นพอดี คุยกันเพราะเป็นหลาน
อ๋อเป็นหลานนะครับ
เป็นหลานครับก็เลยคุย
ครับ
คุยติดต่อมานานแล้ว ก็ยัง อยากอยากให้ทดลองว่ามันดีอย่างไร ก็เลยเนี่ยจาก ที่ใช้มาครับ
ก็เรียกว่าเป็นหลานกัน
เป็นหลาน
ก็เลยพูดง่าย
ก็เลยพูดง่ายหน่อย
เพราะเห็นว่าโดยเฉพาะท่านโกไข่เองเนี่ยก็ไม่อยากที่จะพบใครเพราะว่าสวนแห่งนี้ใช้ผลิตภัณฑ์มากมายนะครับแต่ก็มาเจอผลิตภัณฑ์สามเกลอนวัตกรรมใหม่เมื่อมกรา
ใช่ครับ
ใช่ครับ
โกไข่ครับช่วยเล่าให้ผมหน่อยด้วยว่าสวนของเรานี่มีเนื้อที่เท่าไหร่ครับ
เฉพาะแปลงนี้นะครับแปลงนี้ประมาณร้อยไร่นะครับ
ครับ ร้อยไร่นะครับ
ครับ ของผมมีห้าแปลงนะครับร้อยแปดสิบไร่ครับ
ร้อยแปดสิบไร่ห้าแปลงเอาเฉพาะแปลงนี้เนี่ยครับเป็นทุเรียนอายุเท่าไหร่ครับ
เก้าปีนะครับ
จำนวนกี่ต้นกันครับ
ประมาณ สองพัน ต้นครับ
ตอนนั้นเอามาใช้ตอนทุเรียนที่ทำดอกถูกไหมครับ
ครับ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยทุเรียนมันมีปัญหาอะไรบ้างครับหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์อื่นๆมา
คือปีที่แล้วนะประสบปัญหาก็คืออากาศมันร้อนนะครับ การออกดอกจะออกยากนะครับ ปีนี้ก็คือจะออกดอกง่ายกว่าปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ดอกจะดก
ดอกดกกว่าก็หมายความว่าพอเราใช้มาช่วงที่สามเกลอเข้ามาถูกไหมครับตอนนั้นใช้คู่หูมหัศจรรย์ถูกไหมครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
ก็มาเข้าช่วงทำดอกดอกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดกนะครับ แล้วก็เวลาเรา ฉีดดอกดอกก็จะอ้วนจะสมบูรณ์ การติดลูกก็จะติดง่าย
พอดอกมีแล้วติดลูกในจำนวนทั้งหมดเนี่ยพอมาติดลูกเนี่ยปีที่แล้วหลังจากที่เรามาใช้คู่หูเนี่ยนะครับปีก่อนกับปีนี้การติดลูกเป็นยังไงบ้างครับ
เอาต่างกันเยอะครับ ปีนี้น่าจะมากกว่าสองเท่าถึงสามเท่าครับ
ถ้าปีที่แล้วเนี่ยต้นหนึ่งเราไว้สักกี่ลูกกันครับ
ปีที่แล้วด้วยสภาพอากาศนะครับ มันติดลูกน้อย เพราะว่าปีที่แล้วคืออากาศมันร้อน
ความผันผวนทางอากาศเยอะ
มัน ใช่ใช่ใช่ปีนี้ฝนมันเยอะก็ติดง่ายกว่า
จำนวนที่เราไว้ขนาดนี้เราไว้ต้นละสักกี่ลูกกันครับ
ก็บางต้นก็เจ็ดแปดสิบอะครับ
นี่ถือว่าเป็นสายแบกไหมครับ
ก็ปกติได้ได้ครับ
เป็นปกติ
ได้
ปีที่แล้วเราก็ไว้ประมาณนี้
คือปีที่แล้วอ่ะไม่ออกดอกเลยพี่
อ๋อเหรอครับ
ครับ ด้วยสภาพอากาศมันร้อน
สภาพอากาศร้อนด้วย
ใช่
แล้วก็ปีนี้พอมาใช้
อ่า
สูตรใหม่นี่ก็ทำให้ดอกออกเยอะ
ใช่ดอกออกเยอะ
ผลออกเยอะ
ครับ ปีนี้ต้องแต่งดอกทิ้งสามรอบ
สามรอบเลยนะครับนี่ก็หมายความว่าเราถึงไว้ลูกเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบ
ใช่ครับ
แปดสิบ ลูกเลย
ใช่ครับ
ถึงต่อต้นนี่นะครับ
ไม่มันออกมาเป็นร้อยครับสองสามร้อยเราก็ต้องแต่งทิ้งเรื่อยๆครับ แต่งสามครั้งครับ
อ๋อเหรอครับผม
ครับ
ใช่
โอ้ออกมาเยอะมาก
เออเราต้องแต่ง
ใช่
ผิดกับปีที่แล้วเลย
ทิ้ง อืม
ใช่ใช่ครับ
โอ้โหแล้วน้ำหนักล่ะครับเป็นยังไงบ้าง
เออมันจะต่างกับปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วจะเป็นพื้นสามสี่ห้าปีนี้จะเป็นพื้นสองสามสี่คือเราเราไว้เยอะกว่าปีที่แล้ว
สาม
พื้นจะเล็กกว่า แต่ว่าทรงมันจะสวยกว่า ภูจะเต็ม
สามสี่ห้าคือสามสี่ห้ากิโล
ใช่เขาจะเรียกเป็นพื้นพื้นทุเรียน
เป็นเป็นพื้นทุเรียน
อ่า
แต่ปีนี้ลงมาที่สองกิโล
สองสามสี่ใช่
สามสี่โอ้
ซึ่งเป็นสเปคที่ลงต้องการเลยครับ
หมายความว่ามันลงกล่องพอดี
ลงกล่องพอดีคือกล่องอ่ะมีสิบแปดกิโลเขาต้องการบรรจุให้ได้หกลูก
ครับ ก็อยู่ที่นี่เลยอยู่ประมาณนี้เลย
ใช่ครับใช่ครับ เพราะว่าถ้าเดี๋ยวนี้ครอบครัวคนจีนจะเป็นครอบครัวเล็ก ถ้าลูกใหญ่กำลังซื้อมันจะไม่ได้พี่เขาต้องซื้อลูกเล็ก ๆทานกันในคร้อบครัวเขาก็ต้องเอาเป็นพื้นเล็ก
โอ ก็ถือว่าลูกหนึ่งก็เหมาะสมแล้ว
ใช่ใช่ลูกสองกิโล
กินเป็นอาหารหวานดังนั้นก็หมายความว่าเราเนี่ยเห็นความแตกต่างตรงที่เรื่องของดอกติดเยอะถูกไหมครับ
ครับ
ผลติดเยอะแต่เราต้องสอยออกตั้ง สามสี่ รอบนะฮะแล้วลักษณะของผลเนี่ยก็ดีด้วยสองกิโลสามกิโลสี่กิโลเป็นพื้น
ใช่
ถามนิดนึงรูปทรงนะครับหนามหรือว่าความเขียวหรือความอะไรของลูกเป็นไงบ้างครับ
รูปทรงก็ทรงจะ เอ บี ซะเยอะครับ ก็คือเราจะแต่งแต่งทรงที่ไม่สวยออก ก็เหลือไว้แต่ เอ บี เปลือกมันก็จะบาง หนามก็จะเขียว
นี่ก็ถือว่าครบถ้วนเลยตามใจปรารถนาเลยนะครับขณะนี้เราใช้มาถึงหกเดือนแล้วก็
ตอนนี้กำลังใกล้จะตัดวันที่ยี่สิบเนี่ยครับ
ใกล้ตัดยี่สิบมิถุนายนเนี่ยนะครับ
ครับ
ใช่ครับ
โอ้โหก็ไม่ไม่นานแล้วนี่ประมาณสิบกว่าวันเองนะฮะถ้าอย่างนี้นะครับแล้วมันมีอะไรที่เพิ่มเติมขึ้นไปอีกของความรู้สึกของเราต่อสามเกลอเวิลด์แพลนท์เนี่ยนะครับ
เราฉีดใบด้วยรู้สึกว่าต้นจะไม่โทรมนะครับ ใบจะเขียวขนาดเราแบกลูกมาอย่างขนาดนี้ ปกติถ้าเป็นปีที่แล้วนะครับ ต้นจะโทรมมากกว่านี้ แต่นี่คือยังเขียวยังโอเคอยู่ครับ ในการฟื้นต้นก็จะฟื้นต้นง่ายครับ
ก็หมายความว่าในขณะนี้เราก็มีความพึงพอใจว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นใบกิ่งก้านสาขาความโทรมของต้นก็ออกมาฟื้นฟูดอกก็เต็มผลก็เต็ม
ครับ
ปีที่แล้วเฉพาะแปลงนี้เนี่ยให้ผลผลิตไปกี่ตันกันครับ
ปีที่แล้วได้ไม่เยอะเจ็ดสิบกว่าตัน
เจ็ดสิบกว่าตัน
ปีนี้อาจจะเกือบสองร้อยตัน ร้อยห้าสิบขึ้นกำลังตอนนี้กำลังนับลูกอยู่
ครับ
แต่คิดว่าประมาณร้อยห้าสิบตันขึ้นนะ
ร้อยห้าสิบตันขึ้นจากเจ็ดสิบตัน
ครับ
ผ่านมาปีนี้ร้อยห้าสิบตันถึงสองร้อยตัน
ใช่ครับ
พูดเบาๆแต่หนักแน่นนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นภูมิใจนะครับกับการที่โกไข่พี่วิสารของผมเนี่ยนะครับท่านนอกจากมีสวนที่มั่นใจแล้วนะครับเรื่องของความสุขในการอยู่สวนตอนปีที่แล้วเนี่ยที่ได้เจ็ดสิบตันนั้นเราก็ว่าดีแล้ว
คือปีที่แล้วอ่ะราคามันดีครับพี่
อ๋อ
ปีที่นี้ราคามันไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยดีแต่เยอะ
ใช่แต่เยอะ
ก็ถือว่าโอเค
มันก็ balance กัน
balance กันไปดีอะไรดีแล้วครบถ้วนแล้วเราจะต้องเพิ่มเติมอย่างไรในการบำรุงดูแลรักษาต่อไปครับเนี่ย
ก็ต้องการฟื้นต้นนะครับพี่
ครับ
เราทำมาต้นมาดีเราการฟื้นต้นมันก็ทำไม่ยากครับต้นก็ไม่โทรมมากการฟื้นต้นก็จะเร็วในการทำผลผลิตปีหน้าก็จะเร็วขึ้นเราก็จะได้ขายในต้นฤดูของภาคใต้ครับ
นี่ก็คือเป็นพลังจิตอันหนึ่งสำคัญนะครับของโกไข่ที่ได้มองเห็นว่าคู่หูมหัศจรรย์มาช่วยในการดูแลและก็เพิ่มเติมจากปีที่แล้วเจ็ดสิบตันปีนี้มาคาดการไว้ตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อยตันก็หมายความว่าเป็นสิ่งสำคัญที่ว่าหลังจากนี้เองต้นก็ยังสมบูรณ์ต่อเนื่องก็ไม่ต้องไปบำรุงเลยมากบำรุงสม่ำเสมอไปเรื่อยๆ พอปีต่อไปนะครับครั้งต่อไปก็จะทำให้เรียกว่าต้นฟื้นเร็วดอกก็มาเร็วและที่สำคัญครับผลก็จะมาหนักขึ้นกว่าเดิมอีกอยากให้พูดสุดท้ายเชิญชวนพี่น้องที่บางทีในเรื่องของการทำดอกทำใบการดูแลรักษาต้นการใช้คู่หูมหัศจรรย์นะครับหรือว่าสามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่เนี่ยเป็นอย่างไรกับพี่น้องทั่วประเทศครับเรียนเชิญพี่วิสารโกไข่ครับ
อยากให้เกษตรกรทดลองใช้ดูนะครับแล้วจะไม่ผิดหวังนะครับเพราะผมก็ทดลองมาแล้วครับก็ใช้ได้ครับโอเค
โอ้ครับชัดเจนนะครับในฐานะที่ ครูมิ้นนะครับครูมิ้นได้พาผมเข้ามาแล้วก็เป็นความชื่นชมเพราะว่าได้ทราบมาว่าโกไข่เนี่ยไม่อยากออกสื่อไม่อยากให้ใครรู้เพราะว่าปิดเป็นความลับทุกเรื่องถูกไหมครับแต่ครูมิ้นเองก็ในฐานะที่ว่าเป็นผู้ที่เป็นญาตินะครับแล้วก็เห็นว่าเมื่อหลานทำแล้วทำดีก็ควรจะบอกพี่น้องคนอื่นด้วย
ใช่ ใช่ใช่
ครูมิ้นอยากจะบอกอะไรกับญาติญาติการทางการเกษตรของเราถือว่าเป็นญาติร่วมประเทศของเราเนี่ยครับครูมิ้นครับเรียนเชิญครับ
สำหรับแปลงทุเรียนนะครับแปลงทุเรียนน่าจะทดลองใช้ดูนะครับเพราะว่าสินค้าตัวนี้นะครับถ้าใช้แล้วเห็นผลเร็วครับแล้วก็ ทุกแปลงนะครับส่วนมากที่ไป แปลงอื่นๆนะครับสวยทุกแปลงนะครับแล้วผลผลิตเพิ่มขึ้นนะครับเราต้องลองใช้นะครับเพราะคู่หูนี่โอเคมหัศจรรย์จริงๆครับ
โอ้ชัดเจนในฐานะครูเกษียณที่มองเห็นว่าลูกศิษย์ทางการเกษตรนะครับที่กำลังมองหาอยู่การแนะนำจากครูผู้ที่จะดูแล การเกษตรต่อไป ทั้งท่านที่เป็นครูนะครับที่ท่านมองเห็นความสำคัญว่าทุกคนนั้นเกิดมาเพื่อการฝึกหัด แต่ฝึกหัดแล้วช่ำชองขึ้น ก็ทำให้ประโยชน์ส่วนที่ผลเกิดขึ้นกับเกษตรกรทำแล้วเป็นกอบเป็นกำมีเงินใช้เรียกว่าลดต้นทุนที่สำคัญครับ มันเป็นอุปกรณ์สำคัญในการทำการเกษตรก็คือ เพราะว่าเป็นอินทรีย์ไม่ทำลายต่อพืชพันธุ์หรือว่าสัตว์เลี้ยงหรือว่าคนที่อยู่ในละแวกสวนนี้ดังนั้นขอให้ทุกท่านนะครับเห็นความยั่งยืนตรงนี้ในเรื่องของสุขภาพ และเรื่องของพลานามัยของท่านในการทำการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนก็ภูมิใจอีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับที่เรียกกันว่าความสุขยั่งยืนในวันนี้ โอกาสหน้าจะไปติดตามทุกสวนครับที่ร่วมกันเพื่อความยั่งยืนทางการเกษตรต่อไป วันนี้เราทั้งสามขออนุญาตลาไปก่อน โอกาสหน้าเจอกันครับ วันนี้สวัสดีลาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ ใช้ง่ายละลายไว เห็นผลทันใจ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ไม่มีสารพิษเจือปน เพิ่มผลกำไร เกษตรกรรมไทย ยั่งยืน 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 เย้ เย้